Here we go ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานสโมสรเรอัลมาดริดเตรียมประกาศคว้าตัว Kepa Arrizabalaga ผู้รักษาประตูของเชลซีในเร็วๆนี้ โดยมือเก่าชาวสเปนวัย ยี่สิบแปด ปี ได้โบกมืออำลาเพื่อนร่วมทีมไปแล้ว การย้ายทีมครั้งนี้ของเกป้าจะเป็นแค่สัญญาแบบยืมตัวเท่านั้นไม่มีออปชั่นซื้อขาดใดๆ โดยจะเซ็นสัญญากันจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ Here we go ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเชลซีผ่านข้อตกลงกับไบรตันเรียบร้อย หลังจากยอมจ่ายเงินเป็นสถิติของสหราชอาณาจักรมูลค่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์บวกเงื่อนไขส่วนแบ่งหากนักเตะย้ายทีมในอนาคต ตอนนี้เหลือเพียงการรอให้ Caicedo เดินทางไปตรวจร่างกาย ซึ่งทุกอย่างเตรียมการไว้หมดแล้ว เพื่อรองรับกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ในฐานะนักเตะคนใหม่แห่งรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ Caicedo จะเซ็นสัญญากับเชลซีจนถึงกลางปี สองพันสามสิบเอ็ด พร้อมมีเงื่อนไขขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี เซอร์สกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่า Victor Osimhen จะลงนามสัญญาใหม่กับนาโปลีไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยสัญญาฉบับเดิมจะหมดกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทุกอย่างน่าจะลุล่วงก่อนเกมแรกของเซเรียอาเริ่มต้นสัปดาห์หน้า ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีจะได้รับค่าแรงปีละ สิบ ล้านยูโรพร้อมมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งจะมีผลในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับทีมนอกลีกอิตาลีและมีผลในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับทีมในอิตาลี